19 เมษาป.ปลามาขายเหรียญ EP ที่ 92 รอบบ่าย ขายเหรียญโบราณผ่านใช้ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษัตริย์ FC ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ทุกคนทุกท่านนะฮะที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของป.ปลาอยู่ในขณะนี้ ท่านผู้ชมฮะวันนี้ <laughs> ป.ปลามีเหรียญเก่าผ่านใช้มาเสนอขายให้กับ FC ที่จริงแล้วท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญที่นักสะสมเนี่ยขอติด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 มาฮะป.ปลาก็รับมาประมาณเนี้ยท่านผู้ชมฮะอ้าวเนาะเป็นเหรียญค่อนข้างจะมีสภาพเก่าเลยท่านผู้ชมเนี่ยอ่ะดูเอานะบางรายการด้านล่างเนี่ยป.ปลายังไม่ได้นำข้อมูลมาประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการเลยเนาะ เพราะว่าที่จริงแล้วเหรียญ ท่านผู้ชมครับพูดง่ายๆเลยตั้งแต่เหรียญราชสตางค์รูรัชกาลที่5รัชกาลที่6ที่7ที่8ท่านผู้ชมอะเรื่อยมาเลยเนี่ย ถ้าเข้าไปดูข้อมูลกันจริงๆแล้วโอ้โหทำกันค่อนข้างจะใช้เวลานานท่านผู้ชมฮะถ้าจะให้รายละเอียดกันจริงๆนะไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยว เอาเป็นว่าเหรียญสไตล์นี้รูปแบบนี้ป.ปลารับติดเข้ามาเดี๋ยวป.ปลาจะลองขายจะแบ่งขายในราคาถูกๆออกไปก่อนเนาะก็มีบางรายการเท่านั้นที่จะอาจจะมีราคาอ่ะสูงขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนั้นถือว่าป.ปลามาเทขายแบ่งปันกันเลยดีกว่าอ่ะนะเป็นสภาพเหรียญที่อ่ะค่อนข้างเก่าเลยแหละแต่ว่าเผื่อมีใครอยากได้ป.ปลา วันนี้ก็คือนำเหรียญโบราณมาลงเลยท่านผู้ชมฮะนะก็ไม่หลายรายการแล้วเนาะเพราะป.ปลาไม่ได้ประกาศรับซื้อทั้งหมดเลยนะปีกว่ายังไม่ไปหน้ามาหลังท่านผู้ชมฮะ <laughs> โอเคเราเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะไม่สับสนนะฮะป.ปลาก็คงจะไม่บอกรายละเอียดกับปีพศมากนักเราไล่กันแบบเหรียญรัชกาลที่5ที่6ที่7ที่8เลยเนาะอาจจะมีให้ ปีพศเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะ ท่านผู้ชมฮะเอาด้านบนสุดเอาเป็นแถวเลยเนาะเป็นแถวเลยนะเป็นเหรียญของรัชกาลที่5ฮะก็มีทั้งสตางค์ทองแดงสตางค์นิกเกิลนะชนิดราคา5สตางค์1สตางค์ส่วนใหญ่1สตางค์เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเขาจะมีขนาดใหญ่ท่านผู้ชมฮะนะหลังจากนั้นก็จะเป็น5สตางค์เล็กกว่าแล้วก็10สตางค์ ก็ยังเล็กกว่าเหรียญสตางค์ทองแดง1สตางค์ท่านผู้ชมฮะรู้สึกจะเป็นตรงนี้จะเป็นรศ127ท่านผู้ชมฮะมี127อยู่ประมาณตรงเนี้ยนะ แล้วก็มาเป็น129 128ป่าไม่มีท่านผู้ชมฮะนะถ้าเก็บได้ครบชุดเนี่ย ก็จะมีราคาที่ อย่างที่เรารู้กันเนาะถ้าทำอะไรครบชุดได้แล้วก็ยิ่งเป็นเหรียญโบราณท่านผู้ชมฮะแต่ป.ปลาก็คงจะยังไม่พูดแนะนำกันตรงนี้เนาะเอาเป็นว่าเหรียญสตางค์รูรัชกาลที่5แถวบนมีรศ127กับ129ท่านผู้ชมฮะ อ่ะ เป็นเหรียญของรัชกาลที่5ท่านผู้ชมฮะ ไม่ต้องแยกอะไรกันท่านผู้ชมเอาไปก่อนเลยนะฮะป.ปลาว่าขายถูกที่สุดแล้วแหละเหรียญละ เอาไปเลยท่านผู้ชมฮะถ้า รัชกาลที่5ป.ปาขอสักเหรียญละ30 บาทนะฮะเนาะยังไม่เล่นหาก็ไม่เป็นไรนะป.ปายังไม่ได้ทำข้อมูลว่าเหรียญไหนหายากหาง่ายเลยเอาเป็นว่าเหรียญรัชกาลที่5เนี่ยผลิตน้อยป.ปาว่านะอ่ะ127กับ129ท่านผู้ชมฮะแบบนี้อ่ะเหรียญละ30 บาททั้งหมดไปเลย จบเนาะของรัชกาลที่5ก่อนลองลงมาท่านผู้ชมฮะ ย้ำนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญผ่านใช้ค่อนข้างจะทั้งหมดราคาประมาณนี้จะไม่ส่งผลถึง EP หน้านะ EP หน้าถ้าสภาพเหรียญเข้ามาสวยป.ปาขายสูงกว่านี้อยู่แล้วนะโอเคเนาะถ้าตามเพจต่างๆนะเหรียญละ69 70เลยท่านผู้ชมฮะนะพูดถึงตามเพจช่องทางต่างๆอ่ะเราขายกันของรัชกาลที่5ไปก่อนเหรียญละ30 บาทหลังจากนั้นเรามาดูของรัชกาลที่6ท่านผู้ชมฮะเนี่ยก็ประมาณเนี้ยแถวนี้ทั้งแถวเลยนะทั้งแถวเลยของรัชกาลที่6นะใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะเอาไปเลยเหรียญละ20 บาทฮะเป็นเนื้อนิกเกิลทั้งหมดประมาณนี้นะฮะ โอเคเนาะจะต้องบอกปีพศไหมท่านผู้ชมฮะ <laughs> ไม่ต้องนะเป็นเหรียญของรัชกาลที่6ไปอย่างนี้ไปเลยก่อนเลยดีกว่านะอ่ะเหรียญละ20 บาท ย้ำรัชกาลที่5ขอเหรียญละ30 บาท เพราะยังอยู่ในรอสอแล้วก็ผลิตมาค่อนข้างจะพบเจอได้ยากกว่าเหรียญ สตางค์รูอื่นเช่นเดียวกันอ่ะรัชกาลที่6ฮะเหรียญละ20 บาท อ่ะมาดูรัชกาลที่7รัชกาลที่7ท่านผู้ชมฮะอ่ะ สตางค์ทองแดงฮะรู้สึกจะเป็น1สตางค์แต่ แยกที่ปีพศแต่ป.ปาคงไม่บรรยายแล้วแหละเอาไปรัชกาลที่7กันก่อนเลยดีกว่านะเพราะเป็นเหรียญผ่านใช้ถ้าเหรียญสภาพดีเดี๋ยวป.ปานำเสนอข้อมูลรับซื้อกันไปก่อนนะน่าจะเปิดเร็วๆเนี่ยท่านผู้ชมนะในเมื่อเหรียญก็ยังมีน่าสมนั่นพยายามส่งเข้ามาให้ดูนะอ่ะเหรียญรัชกาลที่7ท่านผู้ชมฮะเอาไปเลยฮะสตางค์รูรู้สึกว่าจะมี24 247 72ท่านผู้ชมฮะนะมี72 78แล้วก็อะไรประมาณเนี้ยนะเอาง่ายๆของรัชกาลที่7ไปก่อนเลยดีกว่าอ่ะเหรียญละ สภาพเขาผ่านใช้อย่างเงี้ยป.ปาขอเหรียญละ ตามช่องทางต่างๆก็ระดับ70 60อ่ะป.ปาขอแค่20 บาทท่านผู้ชมฮะอ่ะ20 บาทเท่านั้นเองเอาไปเลยนะฮะเอาไปกันก่อนเลย EP หน้าราคาสูงกว่านี้นะท่านผู้ชมนะฮะเนาะ อ่ะนี่เหรียญของรัชกาลที่7แล้วนะฮะ5 6 7ต่อมาเรามาดูรัชกาลที่8เยอะหน่อยท่านผู้ชมฮะลงมาจนถึงนี่เลยรัชกาลที่8อ่ะเอาพูดถึงสตางค์รูถึงนี่เลยนะเนี่ย4แถวเลยนะจบจากรัชกาลที่7ดูรัชกาลที่8ท่านผู้ชมฮะอ่ะเป็นเนื้อนิกเกิลนะป.ปาคงไม่บอกปีพศแล้วล่ะก็เนื้อนิกเกิลก็จะมีนี่ก็จะมี2478 2480 82ท่านผู้ชมฮะนะรวมถึงทองแดงก็เช่นเดียวกันนะอยู่ในประมาณปีพศใกล้เคียงกันประมาณนั้นอ้าวรัชกาลที่8มาถึงตรงนี้ก็ป.ปาให้ไปเลยฮะนะนิกเกิลเล็กๆกลับมาบวกทองแดงขนาดใหญ่หลายปีพศ นะก็เหรียญละ20 บาทเอาไปเลยฮะนะ EP นี้ราคาไม่สูงท่านผู้ชมฮะ EP หน้าราคาสูงกว่านี้นะอย่าจับ EP นี้นะฮะท่านผู้ชมนะปอปาให้ไปก่อนแล้วกันนะให้ไปเหรียญละ20 บาทเช่นเดียวกัน2แถวนี้ แต่ตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นปี248 2484เนี่ยเขาจะเป็นชุดนะท่านผู้ชมฮะเป็นชุดอยู่เนาะ โอเคไหมฮะนี่เป็นเนื้อทองแดงนะเนื้อทองแดง1สตางค์ลายกระหนกแข้งสิงห์ท่านผู้ชมฮะก็จะมี1สตางค์5สตางค์10สตางค์แล้วก็20สตางค์แต่ว่าปอปาไม่มีมาหมดอ่ะ1สตางค์ลายกระหนกแข้งสิงห์ท่านผู้ชมฮะใช้ราคา1สตางค์เนื้อทองแดงเขาจะเป็นทองแดงก่อนไงท่านผู้ชมฮะนะอ่ะเหรียญละ30 บาทนะหลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อเงินท่านผู้ชมฮะเนื้อเงินชิ้นราคา10สตางค์ที่จริงก็จะมี5สตางค์ขั้นก่อนแต่ปอปาไม่มีนะฮะเอาเป็น10สตางค์เลยเนื้อเงินเขาจะสูงหน่อยท่านผู้ชมฮะ อ่ะ เหรียญละ สภาพก็ยังสวยงามอยู่ท่านผู้ชมอ่ะสภาพก็สวยงามอยู่ เหรียญละ70 บาทท่านผู้ชมฮะ70 บาทอย่าลืมนะว่าเป็นเนื้อเงินนะฮะต้นตำรับเขาก็แพงกว่าเนื้อทองแดงอยู่แล้วนะถ้ายิ่งจัดครบชุดได้แล้วก็ราคาสูงฮะสูงแค่ไหนก็อยู่ที่สภาพผิวของเหรียญด้วยนะโอเคนะฮะอันนี้เป็นลายกระหนกแข้งสิงเนื้อเงินนะเขาจะมี5สตางค์แล้วก็มา10สตางค์ตรงนี้แล้วก็มา20สตางค์หายากและแพงที่สุดก็คือ20สตางค์ท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะเข้าใจเนาะเข้าใจปะปาเนาะเนื้อเงินลายกระหนกแข้งสิงชิ้นราคา10สตางค์รู้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละ70 บาทถ้าสภาพแย่กว่านี้ปะปาก็จะขายต่ำลงนะท่านผู้ชมนะแต่ว่าสภาพเขาสวยงามอยู่เนี่ยนะโอเคเนาะเหรียญละ70 บาทแล้วก็มาลายกระหนกแข้งสิง1สตางค์โอเคไหมท่านผู้ชมฮะเหรียญละ30 บาท อ่ะหลังจากจบตรงนี้ อาจจะเป็นสภาพเก่าท่านผู้ชมฮะวันนี้ปะปาไม่อายแบ่งปันให้สภาพเก่าไปเลยท่านผู้ชมฮะขณะที่นักสะสมหลายคนเคยส่งเข้ามาคนละเหรียญ2เหรียญ3เหรียญปะปาก็เอาวางทิ้งไว้ก่อนเพิ่งทำรายการอื่นแต่มาวันนี้ลองมาจับรวมดูเนาะท่านผู้ชมฮะนี่คือ1สตางค์5สตางค์10สตางค์ท่านผู้ชมฮะปี2485ด้านนี้เป็นปี2484แล้วก็มา2485เดี๋ยวปะปาจะนำรายละเอียดมาให้ดูท่านผู้ชมฮะเป็นเนื้อดีบุกนะ2485 1สตางค์5สตางค์10สตางค์ชุดละ100บาทเอาไปเลยฮะถ้าหากไม่ผ่านการใช้งานแล้วสวยขึ้นมาอีกนะสภาพคมชัดก็จะแพงกว่านี้วันนี้ปะปาให้ไปเลยฮะปี2485เนาะเป็นเนื้อดีบุกฮะผ่านการใช้งานมากด้วยแหละท่านผู้ชมฮะปะปาขอ100เดียว5สตางค์10สตางค์1สตางค์5สตางค์10สตางค์ท่านผู้ชมฮะเนื้อดีบุกไม่จบแค่นี้นะยังจะมีปี2487จบจาก2485แล้วจะเป็น2487ปะปาคาดว่าโอกาสหน้าปะปาจะนำข้อมูลมาบอกกล่าวประกาศรับซื้อกันจริงๆจังๆสักทีเนาะหลังจากมีนักสะสมหลายคนนั้นพยายามส่งเหรียญเข้ามาแต่ปะปายังไม่ทำข้อมูลปะปาก็เลยยังไม่ประกาศรับซื้อแบบเป็นทางการ โอกาสหน้าเจอกันท่านผู้ชมฮะ ตรงนี้2485ตอนนี้เรามาดู2487ท่านผู้ชมฮะ2487ก็จะเป็น1สตางค์รูไม่มีรูเลยท่านผู้ชมฮะทั้งหมดเป็นลายกระหนกแข้งสิงนะฮะอ่ะมาถึงตรงปี2487 1สตางค์5สตางค์10สตางค์แล้วก็20สตางค์ท่านผู้ชมฮะเป็นเนื้อดีบุกเดี๋ยวปาจะไปแยกให้ดูว่า2485กับ2487เนี่ยเขาแตกต่างกันตรงไหนมีแตกต่างกันหลายจุดด้วยเดี๋ยวปาถือโอกาสจะมานำเสนอข้อมูลตอนนี้เราพูดถึงตรงนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมฮะอ่ะ2487 1สตางค์5สตางค์10สตางค์แล้วก็20สตางค์ที่หายากสุดๆเลยปามั่นใจว่าน่าจะเป็น10สตางค์ เป็นการผ่านใช้งานค่อนข้างจะผ่านมากเลยท่านผู้ชมฮะเอาใครอยากได้2487ฮะเขามี4เหรียญเนาะตรงนี้เนาะปาขอ150บาทสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างจะมากเลยนะท่านผู้ชมนะปาบอกตรงๆถ้ายังไม่รับก็ไม่เป็นไรถือว่าปานั้นจะมาบอกกล่าวกับการนำเสนอเหรียญของ โบราณเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะจบจากสตางค์รูของรัชกาลที่8ตรงนี้แล้วเรามาดูท่านผู้ชมฮะนะอยู่กับปาก็จะไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะเหรียญละ10บาท3เหรียญเนี่ยนะ10บาทเอาไปเลยฮะตรงนี้สภาพสวยขึ้นมาอีกนี่คือเหรียญ25สตางค์ ด้านหลังพญาครุฑของเหรียญของรัชกาลที่8อ่ะสภาพอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะ เหรียญละ10บาทตรงนี้ปาขอเหรียญละ20บาท นะ20บาทดูตามสภาพก็รู้เนาะปาขายของตามสภาพไปก่อนท่านผู้ชมฮะอ่ะตรงนี้20บาทพอมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมฮะอันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะท่านผู้ชมฮะนะสังเกตดูเอานะอันนี้60บาทท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเหรียญเนี่ยนานแล้วหลายปีท่านผู้ชมฮะก็อาจจะมีร่องรอยกันบ้างเนาะอ่ะตรงนี้60บาท20บาท10บาทแล้วแต่ใครอยากจะได้เนาะลองดูนะฮะถ้าเกิด ยังไม่มีนักสะสมเล่นหาปอปาก็ทำใจแล้วแหละเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานค่อนข้างมากอีกอย่างปอปายังไม่นำเสนอแบบเป็นจริงเป็นจังนะโอเคเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมฮะตรงนี้ชิ้นราคา25สตางค์นะ นี่มาดู50สตางค์ท่านผู้ชมฮะ ทั้งหมดเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะถ้ารูปแบบพระเศียรโตราคาจะสูงกว่านี้นะ อ่ะมาถึง50สตางค์ฮะของเหรียญของรัชกาลที่8นะสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้แต่เขาผลิตที่จริงแล้วผลิตน้อยมากท่านผู้ชมฮะ2ล้านกว่าเหรียญเท่านั้นเองนะถือว่าน้อยมากเลยถ้าเปรียบเทียบกับ ชนิดราคาอื่นๆเนี่ยนะอ่ะ50สตางค์นะท่านผู้ชมฮะเหรียญละ50บาทนะ อ่ะเหรียญละ50บาทผ่านการใช้งานมากปาบอกกันอย่างนี้เลยนะฮะสำหรับเหรียญใน EP นี้เนาะอ่ะ50สตางค์เหรียญละ50บาทท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาถึงตรงนี้ท่านผู้ชมปอปาคาดว่าไม่นานเดี๋ยวปอปาจะมาค่อยๆทำเป็นรายการประกาศรับซื้อแล้วก็ให้ข้อมูลชี้แจงเพื่อรายละเอียดเล็กน้อยเพราะว่าเหรียญตรงนี้ เป็นเหรียญที่ถือว่าผ่านการใช้งานท่านผู้ชมฮะผ่านการใช้งานมากโดยเห็นกันเดินลางเท่านั้นเอง เหรียญของรัชกาลที่5ท่านผู้ชมฮะนะ เป็นเหรียญพระสยามเทวานะพระสยามเทวาที่หลายๆคนเนี่ย อาจจะเคยมีเก็บสะสมแต่บางคนก็อาจจะไม่มีเนาะอ่ะมีที่จริงเขาผลิตออกมา2รูปแบบก็มีรูปแบบของพระสยามเทวาแล้วก็ ท่านผู้ชมฮะนี่นะฮะดูตรงนี้นะช่อชัยพฤกษ์อ่ะตรงนี้แล้วก็ผลิตมาหลายมีทั้งจอสอแล้วก็โอ้โหท่านผู้ชมฮะ มากมายเลยนะ มากมายเลยแล้วก็มีหลายชนิดราคาท่านผู้ชมฮะมีกันตั้งแต่นู้นเลยฮะเหรียญโสรสเหรียญเสี้ยวเหรียญอัดเหรียญซีกนะ แยกกันชนิดว่าปั่นเลยแหละท่านผู้ชมเดี๋ยวแต่ปอปาจะมาประกาศรับซื้อแบบจริงๆจังๆนะถึงยังไงเหรียญก็จะผ่านมือปอปาอยู่แล้วก็จะเข้ามาในช่องปอปาอยู่แล้วไม่มากก็น้อยอนาคตวันข้างหน้าอ่ะ ปอปาจะบรรยายแล้วปอปาจะบอกราคาทีเดียวเลยเพราะเป็นเหรียญผ่านใช้มากเนาะที่นักสะสมมันถือโอกาสที่มากับเหรียญหลักๆในช่องของปอปาก็ให้ราคาไปเท่านั้นเท่านี้ไปก่อนก็บอกนักสะสมเจ้าของเหรียญเข้าไปนะ ตรงนี้เป็นเหรียญของพระสยามเทวาท่านผู้ชมฮะนะอันนี้เป็นเหรียญโสรสฮะโสรสมีขนาดเล็กที่จริงโสรสเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญใหญ่ขึ้นมาเรื่อยมาเรื่อยเหมือนกันท่านผู้ชมฮะเป็นพระสยามเทวานะ พอเหรียญโสรสเหรียญเซลเหรียญซีกเหรียญอัดอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเขาจะเรียงลำดับกันมาท่านผู้ชมเพราะเป็นช่อชัยพฤกษ์ด้วยคล้ายๆว่า ทุก ชนิดราคาเนี่ยเขาจะมีทั้งพระสยามเทวาแล้วก็ รูปแบบช่อชัยพฤกษ์ท่านผู้ชมฮะนะก็มีปีจอสอเดียวกัน ด้วยแล้วก็โอ้โหมี2 4 6ท่านผู้ชมฮะชนิดว่าถ้าพูดไปแล้วยาวแน่นอนเลยเนาะวันนี้เรารู้กันแค่ตรงนี้ก่อนนะฉะนั้นอ่ะ ท่านผู้ชมฮะพระสยามเทวาส่วนใหญ่จะเยอะเลยเห็นไหมฮะอ่ะสภาพผ่านการค่อนข้างจะผ่านการใช้งานยับเยินเลยอ่ะถือว่าปามาเปิดตัวแล้วก็จะประกาศรับซื้อใครที่มีก็ อ่ะติดต่อมาได้เลยนะฮะ จะมีสวยอยู่2เหรียญนิดนึงชัดเจนอยู่นิดนึงโอเคไหมฮะใครอยากได้เอาไปเลยครับปอปาขายให้เหรียญละ50 บาทนะ คือตรงเนี้ยปอปาพอจะรู้ข้อมูลมาบ้างว่าถ้าหากเป็นเหรียญคมชัดสวยจริงๆเนี่ยราคาเหรียญหนึ่งก็ ไม่ใช่น้อยๆเลยท่านผู้ชมฮะนะถ้าอย่างสภาพสวยๆที่จริงเขามีขนาดใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำเหรียญซีกท่านผู้ชมฮะแต่ว่าปอปาเหลือไว้เป็นตัวอย่างแค่เหรียญเดียว <laughs> ปอปาเลยไม่เอามาวางนะ อ่ะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละ50 บาทนะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญโสรสเหรียญอัดท่านผู้ชมฮะนะรูปแบบพระสยามเทวาแล้วก็ช่อชัยพฤกษ์ โอเคเนาะ จบละปอปาว่าปอปามาเป็นเพื่อน FC เฉยๆวันนี้นะเพราะว่าเหรียญสภาพเขาอย่างที่เห็นท่านผู้ชมฮะแต่ปอปาจะลองมาเปิดตัวเพื่อความคล่องแคล่วท่านผู้ชมฮะ <laughs> ที่จริงถ้าให้รายละเอียดกันทั้งหมดเนี่ยปอปาจะต้องมาบรรยายใช่ไหมฮะว่าเหรียญรัชกาลที่5รศ127 128มี เนื้อนิกเกิลเนื้อทองแดงเนื้อนิกเกิลมีชนิดอะไรประมาณนั้นมากมายก่ายกองเลยถือว่าปอปานั้นนำ EP นี้มาฝึกตัวเองท่านผู้ชมฮะเนาะไม่ซื้อไม่หา EP นี้ปอปาไม่ว่าอะไรหรือใครคิดว่าพอจะจับต้องได้เหรียญไหนก็อ่ะมาลองดูนะฮะนะลองดูอนาคตเนี่ยถ้าปอปารับ มีเหรียญสวยเข้ามามากกว่านี้ดีกว่านี้ราคาก็จะสูงกว่านี้สำหรับเหรียญสตางค์รูของแต่ละรัชกาลแล้วก็ สตางค์รูรัชกาลที่5อย่างเมียท่านผู้ชมฮะไหนจะมีเหรียญอันเฟืองเหรียญ1 สลึงของรัชกาลที่5มีทั้งรอสอและไม่มีรอสอมากมายก่ายกองในตัวปลายังพลาดยังตกเยอะท่านผู้ชมฮะแต่ไม่เป็นไรเนาะถือว่าปาปานำเหรียญมาแบ่งปันมาพูดมาคุย มาศึกษาเนาะให้ปาปาสร้างความคล่องแคล่วกันนิดนึงนะโอเคเนาะคลิปนี้ปอปามาแบ่งปันเหรียญท่านผู้ชมฮะเป็นรอบบ่ายรู้สึกว่าเป็นรอบที่2นะ มาแบ่งปันเหรียญโบราณผ่านใช้ <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะสำหรับใครมีเหรียญประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเอา EP นี่เลยเผื่อปอปายังไม่ประกาศรับซื้อแต่ละรุ่นแต่ละชนิดราคาง่ายๆนะฮะนะขอสภาพดีราคาก็จะดีไปด้วยฉะนั้นใครมีเหรียญแบบนี้ใน EP นี้หากท่านดูอยู่นะลองติดต่อมานะฮะลองติดต่อมาโดยเฉพาะสตางค์รูท่านผู้ชมฮะถ้าสภาพสวยงามราคาจะสูงกว่าเดิมนิดนึงอันนี้ปอปาบอกแบบไม่อำเลยนะฮะนะที่ผ่านมาปอปารับซื้ออยู่ที่เหรียญละไม่เกินเหรียญละ6 บาทนะแต่ถ้าคมชัด เดี๋ยวราคาจะสั่งน้องแอดมินไว้ละใครดูคลิปนี้จบสำหรับต้องการขายเหรียญสตางค์รูนะฮะ ปอปาแนะนำนิดนึงนะฮะปอปาจะเพิ่มราคาเพิ่มมาให้อีกนิดนึงแต่ว่าขอ ให้ปอปา เป็นผู้คัดแยกได้ไหมท่านผู้ชมฮะปอปาไม่เหมานะฮะถ้าเหมาแบบว่าเกรงว่าเหรียญสตางค์รูเนี่ยจะมองไม่เห็นปีพศ นะมองไม่เห็นลวดลายของเหรียญฉะนั้นก็อ่ะที่ผ่านมาปอปารับซื้อเหรียญละ6 บาท อ่ะใครมีส่งมาฮะรับรองว่าสูงกว่า6 บาทอีกเล็กน้อยนะแต่ขอสภาพเดี๋ยวไงค่อยไปคุยรายละเอียดกันโอเคเนาะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ